สวัสดีครับ ผมโอมจาก Recorder ไทยคนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะสอนเกี่ยวกับประเภทของขลุ่ย recorder แต่ละชนิดนะครับ แล้วก็วิธีการเป่าของแต่ละชนิดเลยนะครับ ซึ่งขลุ่ย recorder เนี่ยหลักๆ ก็มีอยู่เท่าที่สามารถหาซื้อได้นะครับ ก็มีอยู่ 4 ประเภทนะครับ ก็คือโซปราโน โซปรานิโน อัลโต้แล้วก็เทเนอร์นี่นะครับ 4 อย่าง ก็ สำหรับประเภทของ ชนิดก่อนนะครับ ชนิดเนี่ยจะมีอยู่ 4 ชนิด ก็แต่ว่าจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือวิธีการกดเนี่ยจะแตกต่างกัน ประเภทแรกนะครับที่อยู่ด้วยกันก็คือประเภทโซปราโนกับประเภทเทเนอร์นะครับ เดี๋ยวก็จะได้รู้กันต่อไปนะครับ ต่อไปคือ โซปรานิโนกับอัลโต้สองอันนี้นะครับจะกดเหมือนกัน เรามาเริ่มกันที่ประเภทแรกนะครับ ประเภทแรกคือประเภทโซปราโนนะครับ ประเภทโซปราโนเนี่ยเป็นประเภทที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ เพราะว่า หาซื้อได้ง่ายราคาพอเหมาะ แล้วก็เสียงเนี่ยไม่สูงแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้หลายแนวเพลงเลยนะครับขลุ่ย recorder เนี่ย เพราะว่าขลุ่ย recorder สามารถกดได้ sharp flat เหมือนกับดนตรีสากล ซึ่งเพลงสมัยใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบดนตรีสากลนะครับ คงจะไม่มีใครนิยมฟังเพลงไทยโบราณแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มาเริ่มกันที่ประเภทแรกนะครับโซปราโนวิธีการเป่านะครับอ่ะส่วนประกอบกันนะครับ ส่วนประกอบ จะประกอบด้วย 3 ส่วนนะครับ คือส่วนที่ไว้เป่า ส่วนที่เอาไว้กดนิ้วนะครับ แล้วก็ส่วนท้ายตรงนี้จะมีที่กด 1 อันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็วิธีการประกอบเราก็จะประกอบเข้าไป นี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าข้างล่างนะครับ อันที่บอกก็คือส่วนท้ายเนี่ยจะมีที่กดนิ้ว 1 อัน ซึ่งเราสามารถหมุนปรับได้นะครับ ตามความยาวของนิ้วก้อยนะครับ ก็คนที่นิ้วสั้นก็สามารถหมุน เหมือนผมนะครับ ก็สามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็วิธีการจับนะครับ เราจะใช้มือซ้าย 3 นิ้วด้านบนนี้นะครับ แล้วก็มือขวา 4 นิ้วด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านล่างนะครับ ให้ใช้นิ้วโป้งกดไว้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ก็ให้ใช้นิ้วโป้งกดไว้ สำหรับโน้ตตัวแรกนะครับ ก็คือโน้ตตัว T ครับ จะกดแบบนี้นะครับ สามารถดูได้จาก fingering ที่ผมโพสต์ไว้ในส่วนของข้อมูลนะครับ ก็จะกดลักษณะนี้นะครับ ซึ่งที่เราต้องกดตัวทีเป็นเสียงแรกเนี่ยเพราะว่าโน้ตตัวทีเนี่ยใช้นิ้วกดเพียงแค่2นิ้ว ซึ่งสามารถกดได้ง่ายนะครับ สามารถ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มฝึกตอนแรกนะครับ ซึ่งผู้ที่เริ่มฝึกตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดหลายๆนิ้วนะครับ เราอาจจะปิดนิ้วไม่มิดทำให้เสียงเนี่ยมันหวีดขึ้นหรือว่าเสียงเพี้ยนนะครับ ซึ่งเป็นเสียงที่ฟังแล้วแสบหูครับ เรามาเริ่มกันที่โน้ตตัวแรกนะครับ คือตัวทีนะครับ ลองเป่าไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้นะครับคือเสียงของ recorder เสียงที่ 7 ก็คือตัวทีนะครับ ต่อไปเราก็ไล่สเกลลงนะครับ เหมือนกับ fingering ที่ผมได้ลงไว้นะครับ ก็จะเป็นที ลา ซอน ฟา มี เร โด ซึ่งการกดเนี่ยเราควรจะกดนิ้วให้มิดเลยนะครับ แล้วก็ การกด ไม่จำเป็นต้องกดแน่นมากนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราเจ็บมือนะครับ ก็ ลองไล่สเกลตามกันเลยนะครับ เริ่มที่ตัวทีนะครับ นี่นะครับก็คือลักษณะของ7เสียงแรกของโน้ตของขลุ่ย recorder ประเภทโซปราโนนะครับ ต่อไป เสียงที่ 8 ก็คือเสียงตัวโดสูงนั่นเองนะครับ ตัวโดสูงตัวทีกดลักษณะนี้นะครับ แต่ตัวโดจะกดลักษณะนี้ ให้ใช้นิ้วกลางนะครับ กดรูที่2ครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป่าได้8เสียงแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่นับรวมถึง sharp และแฟลตนะครับ ซึ่ง sharp และแฟลตเนี่ยก็สามารถดูได้จาก fingering เหมือนเดิมนะครับ ที่ได้ลงไว้ ซึ่ง sharp และแฟลตเนี่ยก็มีประโยชน์อย่างมากนะครับ ในการเป่าเพลงในปัจจุบัน อันนี้นะครับก็วิธีการเป่าประเภทโซปราโนนะครับ ซึ่งอยู่ในประเภทของ วิธีการกดแบบกุญแจซอนนะครับ ต่อไปประเภทที่อยู่ชนิดที่อยู่ในประเภทเดียวกันกับโซปราโนนะครับ ก็คือนี่แหละครับประเภทเทเนอร์ครับ เรามาดูลักษณะหน้าตาของขลุ่ย recorder ประเภทเทเนอร์กันนะครับ นี่นะครับก็คือขลุ่ย recorder ประเภทเทเนอร์นะครับ ก็ประเภทเทเนอร์ก็จะขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ก็เมื่อเทียบกับโซปราโนจะขนาดประมาณนี้นะครับ ราคาเนี่ยก็จะแพงมากนะครับ ก็หลายพันอยู่ ซึ่งผมก็ไม่มีปัญญาจะซื้อครับ ก็ยืมของโรงเรียนเอา ก็สำหรับอันนี้นะครับก็จะมีเสียงวิธีการอ่านโน้ต การกดเหมือนกับแบบของโซปราโนทุกประการเลยนะครับ แต่คือที่เป็นไม่เป็นที่นิยมเนี่ยเพราะราคาแพง แล้วก็ระยะห่างนิ้วตรงนี้ครับ จะห่างมากๆครับทำให้เรากดนิ้วยาก แล้วก็ เสียงจะเป็นเสียงที่ต่ำแล้วก็เบาครับ ซึ่งไม่เหมาะกับการ เล่นในปัจจุบันนะครับ ลองฟังเสียงของมันดูนะครับ เสียงตัวทีนะครับ เสียงจะเป็นแบบนี้นะครับต่อไปลองถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีขลุ่ยเรคคอร์เดอร์ประเภทนี้ก็ลองเป่าตามดูได้นะครับ แต่คิดว่าคงจะไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นขลุ่ยประเภทที่หายากหน่อย ก็ผมก็เป่าได้เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่านิ้วผมสั้นนะครับก็ สำหรับ ประเภทชนิด2ชนิดนะครับที่อยู่ในประเภทเดียวกันก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งวิธีการอ่านโน้ตก็จะอย่างที่บอกไปนะครับคือ ไล่แบบนี้นะครับ โดเรมีฟาซอนลาทีโดลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูประเภทต่อไปนะครับประเภทต่อไปก็จะมีอยู่2ชนิดนะครับก็คือโซปรานิโนกับอันโต ลองดูประเภทโซปรานิโนกันนะครับ สำหรับประเภทของโซปรานิโนนะครับก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เมื่อเทียบกับ เทเนอร์ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับขนาดก็จะต่างกันมาก เมื่อเทียบกับโซปราโนขนาดก็จะเล็กกว่ากันประมาณ ไม่กี่นิ้วนะครับประมาณ 3-4 นิ้ว ก็ขลุ่ยประเภทนี้นะครับกับขลุ่ยประเภทอันโตเนี่ยวิธีการกด จะเหมือนกันกับของ โซปราโน แล้วก็เทเนอร์นะครับแต่ว่าโน้ตที่เราเรียกเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับก็คือ สำหรับโซปราโนนะครับถ้าเรากดตัวนี้เราอ่านว่าตัว T ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของโซปรานิโนเนี่ย ถ้าเรากดแบบนี้ เราจะแล้วมันก็คือตัวมีสูงครับ ซึ่ง เสียงก็จะแหลม แหลมแหลมจนแสบหูครับก็ลองฟังเสียงดูนะครับ ขออภัยครับคือขลุ่ยอันนี้ไม่ค่อยดีแล้ว ก็สำหรับเสียงนะครับก็จะแหลมๆแบบนี้แหละครับต่อไป ก็โซปราโนก็มีอยู่เพียงแค่นี้นะครับ ก็วิธีการกดก็สามารถดูได้จาก fingering ที่ลงไว้นะครับวิธีการกดเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากโซปราโนอยู่นะครับ ประเภทต่อไปนะครับคือประเภทอันโตนะครับ สำหรับขลุ่ยประเภทนี้นะครับเราอาจจะเรียกว่าขลุ่ยสากกระเบือก็ได้นะครับเพราะว่าขนาดพอๆกับสากกระเบือนะครับ นี่ครับขลุ่ยสากกระเบือของเรานะครับก็ วิธีการกดนะครับก็จะเหมือนกับโซปรานิโน ก็คือ แบบนี้นะครับตัวมี ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราลองไล่สเกลตามกันดูนะครับ อ่ะ นี่นะครับขอเอาแค่3ตัวก็พอแล้วครับพื้นๆนะครับของขลุ่ยประเภทอันโต้ ความจริงก็คือนิ้วผมกดไม่ถึงแล้วนะครับก็สำหรับ การเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับแต่ละประเภทก็มีอยู่เพียงเท่านี้แหละครับแต่ ต่อไปนะครับคือวิธีการเก็บรักษา ขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับทุกชนิดนะครับจะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือ ก่อนใส่นะครับในซองเนี่ยจะมี สิ่งนี้อยู่นะครับเนี่ยครับเป็นอันกลมๆแบบนี้ครับพอเปิดมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นคล้ายๆกับ ลิปมันทาปากนะครับก็คือเราเรียกว่าวัสลีนเอาไว้ทาบริเวณข้อต่อตรงนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ทามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทาเนี่ยให้เราทาด้วยปริมาณที่พอเหมาะ ซึ่งจะทำให้เวลาเราใส่เนี่ยทำให้เราใส่ได้ง่ายแล้วก็มันจะไม่สึกเร็วนะครับ แล้วก็เมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเนี่ยให้เราถอดออกมาแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดบริเวณข้อต่อแล้วนำไปล้าง นะครับเน้นล้างบริเวณหัวนะครับเพราะว่า ผู้ที่เล่นเนี่ยอาจจะแบบมีน้ำลายเยอะเวลาเราเป่านะครับแล้วก็ ล้างทุกส่วนเลยนะครับแล้วก็ให้วางตากไว้แบบนี้นะครับวางบนผ้า แบบนี้นะครับเมื่อแห้งแล้วก็ให้เก็บแล้วก็อาจจะใส่ซองแบบเหมือนเดิมนะครับหรือว่าอาจจะ ถอดเป็นชิ้นแล้วก็เก็บใส่ซองนะครับ ก็สำหรับวิธีการเป่าขลุ่ยโซปราโนขออภัยครับขลุ่ยรีคอร์เดอร์แต่ละประเภทก็มีอยู่เพียงเท่านี้แหละครับก็ผม โอมจากรีคอร์เดอร์ไทยก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบ